มาตรงกลางเลย
ครับ
สวัสดีครับ
ตกขอบนะขอบนะ
ดีครับพูดเสียงดังๆเลยนะ ทุกคนพร้อมไหม ต้องอีกไหม
ตอนไหลไหมตอนไหล
อะไร
มาตินหมุนดิ
ตอนนี้โอเค
เหมือนนางงามลูก พร้อมไหมทุกคน4 3 2 ไป แนะนำชื่อก่อนเลยค่ะคนแรกก่อนเลย
สวัสดีครับกายนะครับ TSM26 ครับ
สวัสดีครับพีมครับ TSM24 ครับ
สวัสดีครับผมตะวันครับ TSM 23ครับ
สวัสดีครับผมมาร์ตินครับ TSM 25ครับ
สวัสดีครับผมซัน TSM 22ครับ
สวัสดีครับผมชาย TSM 21ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้แถลงข่าวเจอพี่สื่อมวลชน runway ครั้งแรกด้วย
ใช่ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะเป็นวันที่2ที่เรามา เรียกว่าเปิดตัววันที่2ดีกว่า ก็ตื่นเต้นด้วยวันแรกที่เราได้ออกมา เรียกว่าสัมภาษณ์ให้กับทุกคนดูได้เดินให้ทุกคนดู
ก็ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกที่ได้เจอผู้คนเนาะปกติเขาจะติดตามเราผ่านโซเชียลแล้วก็ได้เจอตัวจริงกัน มีความสุขครับที่ได้เจอทุกคนครับ
ก็สำหรับผมก็ตื่นเต้นครับถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับตัวเองครับของการเดินประมาณว่าแฟชั่นโชว์ซึ่งแบบว่า รู้สึกว่า ภูมิใจในตัวเองครับที่เราสามารถมายืนในจุดนี้ได้และสามารถทำมันได้ครับ
ผมก็ ก่อนเริ่มผมก็ตื่นเต้นมากครับเพราะมันเป็นการครั้งแรกของผมในการอยู่ในวงการนี้ผมก็เลย ตื่นเต้นมากแต่ก็ดีใจที่ทำออกมาได้ดีครับ
ผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยครับเพราะว่าเป็นเวทีแรกด้วยในรายการนี้แล้วก็ ไม่คิดว่าคนดูจะเยอะขนาดนี้แล้วก็นักข่าวจะเยอะมาก ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้จริงๆครับแล้วก็เราก็ได้เตรียมตัวมาค่อนข้างดีครับได้ฝึกซ้อมได้เรียนคลาสที่ พี่ๆเขาจัดทำมาให้ครับในกิจกรรมก็เราก็รู้สึกว่าเราเต็มที่แล้วครับไม่มีอะไรต้องเสียใจครับใช่ครับ
ใช่ก็รู้ว่าทุกคนตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไม่แพ้กันหรอกแต่วันนี้พวกเราก็ทำออกมาอย่างเต็มที่เพราะว่าการฝึกซ้อมแล้วก็การลงมือทำ ใช่พวกเราพยายามเต็มที่แล้วก็น่าจะออกมาดีแบบว่าเห็นพี่ๆออกมาปุ๊บโอ้โหพวกเราชื่นใจเลย
ชื่นใจ
คนมาดูเยอะมาก
เยอะมากครับไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ด้วยครับ
Final วันที่2ฝากให้ติดตามเลย เริ่มก่อน
ครับก็วันที่2นะครับฝากติดตามกายนะครับIG ของกายก็ kangamet_g หรือว่า TSM26 กายครับขอบคุณครับ
ก็ฝากพวกเราทั้ง 32 คนด้วยนะครับผมก็พวกเราทำเต็มที่ครับตั้งใจครับผมฝากด้วยครับ
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฝากตัวเองกันนะครับตะวันครับตะวันสุขาวรดม TSM 23ครับ IG_TAWAN ครับ TS แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 2 พวกเราทั้ง 32 คนครับมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ครับสำหรับช่องยังไงก็อย่าลืมเข้ามาชมมาเชียร์พวกเรากันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ
ก็ฝากติดตามผมได้ที่ IG MJ PATUMSUWON ครับ MJ ปทุมสุวรรณครับ GSM 25ครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยครับ
ผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ TSM 22ซันก้องภพมนัสทองนะครับผม แล้วก็ช่องทาง IG นะครับ 28_son.n ครับผมอย่าลืมโหวตผมกันเยอะๆนะครับ
ครับส่วนผมนะครับ TSM 21ครับชายครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากโหวตกันด้วย และสามารถติดตาม IG ส่วนตัวผมได้ที่ chai_somchai43 ครับ ทั้งนี้พวกเราทั้ง 6 คนก็ขอขอบคุณ
ลาไปก่อนเลย
ขอบคุณและขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค้างเลยลูกนะครับ
แรงมีคนพูดก่อนนะ
ไม่มันเป็นตรงกลางคือแค่ตรงกลางดีกว่ามา หนูไปอยู่มาเนี่ย ขึ้นมาคนละครึ่งข้างแล้วซ้อนไหล่กัน ซ้อนไหล่กันแล้วพูดเสียงดังๆเลยนะไม่เราหันเที่ยวตัวให้เพื่อนเดียวกันนะ มีได้ขึ้นมาอีกหน่อยนิดเดียวครึ่งก้าว พูดเสียงดังนะครับเริ่มไหมทุกคนพร้อมนะ4 3 2ไปแนะนำชื่อก่อนเลย
สวัสดีครับ TSM 31 ลาบิชื่อเทพโพธิครับ
สวัสดีครับ TSM 28วายุที่ที่คงครับ
TSM 27ดีแลนครับ
TSM 32แบงค์ครับ
สวัสดีครับ TSM 29น็อตครับ
TSM 30โมแกงครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ runway ครั้งแรกเจอพี่สื่อมวลชนด้วยครั้งแรกเลย รู้สึก ตื่นเต้นกันดังเลยลูก
แล้วก็ซาบซึ้งใจ รู้สึกภูมิใจในตัวเอง
ไปเลยลูก
ก็รู้สึกดีใจครับที่ ได้มาร่วมงานกับทางช่อง 7 ครับ ก็ตื่นเต้นในตัวครับ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้เข้ามาในรอบ 32 คน แล้วก็วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่ครับแล้วก็ทำได้ดีมากๆครับ
ก็รู้สึกสนุกดีครับที่ได้เดินแล้วก็ได้ลองเวทีครั้งแรกก็ตื่นเต้นดีครับ
ส่วนของผมก็รู้สึกตื่นเต้นดีครับ เพราะว่าก็เป็นการประกวดครั้งแรกของผมครับก็รู้สึกสนุกไปกับตัวแล้วก็กดดันแล้วก็ทุกคนทำเต็มที่ทุกคนครับ
วันนี้ ผมเป็นตื่นเต้นนิดหน่อยครับ แต่ว่าผมสนุกมากครับ ครับ
ฝากให้ติดตามวันที่2 final พรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งเลยเริ่มวันนี้เลย
ฝากติดตาม final วันที่2ครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย
ก็ยังไงก็ฝากมาเชียร์พวกเรา TSM ด้วยนะครับ
ครับฝากติดตามพวกเรา TSM นะครับวัน final วันที่ 2 ตุลานะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะครับ วันที่ 2 ตุลาคมนี้นะครับ
ก็ฝากติดตาม พวกเราทั้ง 32 คนด้วยครับ Thai Supermodel ครับผม
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ต่อเลยลูกต่อเลยไปน้องไปยังพูดยัง
น้องไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
อ๋อโอเค
ผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ
โอเคนะครับได้เรียบร้อยค่ะให้ insert ก่อน
โอเค insert ครับ